ดีนะคะ นี่คือฤาษีผสมในสวนของหล่องกี้ฟีเวอร์นะคะ สีแดง สีม่วง สีเขียว มีหมดทุกชนิดเลยกำลังงามนะคะ วันนี้จากเขาไปสองสามวันไปโคราช แต่กลับมาก็ยังสวยเหมือนเดิม ไม่แห่แห้งไม่เหี่ยวเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ท่านใดมีความรักความชอบในฤาษีผสมก็มาชมกันได้จ้า งามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นนี้ยิ่งงามไปใหญ่เลยค่ะ ท่านใดชอบมาเข้ามาดูมาชมกันนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือฤาษีฤาษีผสมที่มีชื่อว่าแคฟีแคระนะคะ ต้นนี้เรียกว่าแคฟีแคระเดี๋ยวคุณแม่จะ อันนี้คุณแม่ไม่ทราบชื่อเด้อ <laughs> บางต้นก็ไม่ทราบชื่อนะคะ แต่รู้ว่าเขาเป็นสายพันธุ์ ฤาษีผสมค่ะ เจ้านี่ชื่อเสือโคร่งค่ะ นะคะ อันนี้คุณแม่ไม่ทราบค่ะ นี่คล้ายๆกับว่าเขาเป็นปีกผีเสื้อนะคะ นี่ก็เสือโคร่งนะคะ แต่อยู่คนละที่มันก็เลยเป็นคนละสีนะคะ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของ ฤาษีผสมก็คือ เขาจะเปลี่ยน สีไปตามธรรมชาติแวดล้อมใกล้ๆตัวเขา ไม่ว่าจะเขาเป็นเขาออกแดดเขาก็จะสีหนึ่ง เขาอยู่ในร่มเขาก็จะสีหนึ่ง กลางร่มกลางแดดก็อีกสีหนึ่ง ทั้งที่เป็น ชื่อเดียวกันพันธุ์เดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้เรียกว่าฤาษีผสมนะคะ แต่ว่ามีชื่อหลายชื่อค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยคุณแม่ก็ไม่ทราบ ส่วนต้นนี้นะคะเรียกว่าแคฟีแคระค่ะ แคฟีแคระนะคะ นี่ แคฟีแคระ ตรงนี้ เหลืองๆแบบนี้เรียกชื่อว่าจันกระจ่างค่ะ จันกระจ่าง อยู่กับเสือโคร่งได้นะคะ จันกระจ่างก็อยู่กับเสือโคร่งได้ อันนี้คุณแม่ลืมชื่อไปแล้ว แต่ว่าก็ชมความงามเอานะคะ ชมความงามของฤาษีผสมค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะคะที่ที่เข้ามาชมค่ะ เพราะว่าคุณแม่ชอบคุณแม่ก็จะ นำสิ่งสวยๆงามๆมาให้ท่านดูนะคะ เราปักชำให้รอดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูตรงที่คุณแม่ปักชำไว้ หรือว่าปลูกไว้นะคะ ฝั่งนี้เป็นการชำกิ่งนะคะ ฤาษีผสมนี่เอากิ่งมาชำไว้ก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้เราเอาลำเอาต้นของเขามาค่ะ เดี๋ยวเขาโตแล้วเราก็จะแยกใส่กระถางเหมือนเหมือนที่คุณแม่ทำเมื่อกี้นี้นะคะกำลังงามนะคะ นี่กำลังจะรอด นี่กำลังจะรอดในในกระบะนี้นะคะ เราใส่เป็นช่องๆเนี่ยมันเวลาเอาไปปลูกมันจะได้ปลูกง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเขามากมายเลย เขาจะโตของเขาเองนะคะ เราก็แค่มาดู อุ๊ย อะไรเนี่ย แต้ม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 คุณแม่มาเจอแคฟีแคระในกระบอกเล็กๆนี่เขาเกิดได้ยังไงเนี่ยโอ้ เกิดได้ยังไงคุณแม่ไม่ทราบนะคะอาจจะเป็นเมล็ดก็ได้เดี๋ยวดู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  เป็นเมล็ดไหม เกิดจากเมล็ดนะคะต้นนี้เกิดจากเมล็ดของแคฟีแคะเพราะว่าคุณแม่ส่วนมากคุณแม่จะเอากิ่งมาชำนะคะ นี่นี่สวยงามทางนี้ก็เสือโคร่งกำลังชำตรงนี้เดี๋ยวก็งามนะคะเดี๋ยวก็งามเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะในสวนนี่มันเป็นสวนที่ผสมผสานหลายชนิดนะคะ อืม กำแพงเมืองจีนนะคะเนี่ยกำแพงเมืองจีนสวยแล้วตรงนี้ก็คือ <laughs> กวักมงคลด่างนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะย้ายอยู่เพราะว่าเขาโดนแดดมากเขาก็จะ ใบก็จะเหลืองๆก็จะเหี่ยวเฉาไปนะคะนี่นี่เห็นไหมเหี่ยวเฉาไปเดี๋ยวคุณแม่จะตัดตก ตกแต่งกิ่งของเขาอยู่ค่ะเพราะว่าเขาไม่ชอบแดดมากนะคะสำหรับ กวักมงคลด่างขาวเนี่ยเนี่ยกวักมงคลด่างอุ้ยงามแท้ตรงนี้ อู้งาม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  นะคะงามมากเลยอะไม่ได้ค่อยได้มาดูนะคะเพราะคุณแม่ทำสวนตรงนี้ก็คือจะลงใจอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่า ชอบนะคะชอบอะไรที่แปลกๆนะคะนี่ก็เหมือนกันกับตัวนี้แหละ มิ้นวากิวนี่แหละโดยทั่วไป ได้รับมาก็แรงอยู่แต่ว่าคุณแม่ก็เอามาแบ่งนะคะมาแบ่ง ต้นนี้ก็ได้หลาย หลายต้นอยู่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแบ่งอีกนะคะต้นนี้กำลังงามนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแบ่งให้นะคะเพราะว่า เราเอ่อเราชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นจริงไหมคะ อืมตัวนี้ก็สวยนะคะนี่สวยไม่สวยก็มาชมเอาค่ะเนี่ย เจ้าทำไมถึงงามนักหนา เจ้าทำไมถึงงามสะใจนักหนาขอบคุณค่ะ